อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็ อี พี ที่สิบหกนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเอ่อหกสนะครับ ที่เป็นธุรกิจที่มาแรงหกอย่างนะครับนะฮะโอเคนะครับ ก็เป็นเอ่อ อี พี ที่ที่สิบหกนะครับ ก็เรื่องหกสธุรกิจที่มาแรงแน่นอน อันดับที่หนึ่งก็คือ นะฮะเอ่อธุธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ครับ ก็ได้แก่พวกธุรกิจพวกยารักษาโรคนะครับ พวกโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ต่างๆที่เกี่ยวกับสุขภาพทั้งหมด ตั้งแต่พวกอาหารเสริมด้วยนะฮะ ธุรกิจที่สองนะครับ ธุรกิจที่สองก็คือพวก ธุรกิจที่เกี่ยวกับพวกความสะอาดทั้งหลายนะครับ ได้แก่พวกน้ำยาทำความสะอาด พวกผลิตภัณฑ์พวกแอลกอฮอล์นะครับ นะฮะ รวมไปถึง ไม้ถูพื้นนะครับ ทุกอย่างเลยที่เห็นในรูปนี้นะฮะ ทั้งน้ำยา ทั้งอุปกรณ์ ทั้งอะไร ซึ่งมันก็จะประกอบด้วยพวกสติกเกอร์ พวกกล่องนะฮะ อันที่สาม อันที่สามก็คือเกี่ยวกับพวกสารสนเทศนะครับผม สารสนเทศก็ได้แก่พวก มือถือ พวกอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ ถ้าดูจากในรูปท่านก็จะพอได้เห็นว่ามันเกี่ยวอะไรที่เกี่ยวพวกสารสนเทศได้บ้างนะครับผม นะครับ อันดับที่สี่ก็เกี่ยวพวกการขนส่งนะครับ ขนส่งต่างๆนะฮะ ได้แก่พวกก็จะเห็นพวกโลโก้ต่างๆเลย FedEx Kerry Ninja พอผุดขึ้นมาเยอะแยะเลยฮะฮะ ตั้งแต่มีเกี่ยวกับเรื่องโรคโควิดขึ้นมานะครับผม อันดับที่ห้าก็ ธุรกิจที่เพื่อสังคมนะฮะ อ่า เราก็อันนี้ก็จะดูว่าเป็นพวก Amazon แต่ว่าก็เกี่ยวกับพวกสังคม เช่น เมื่อคุณซื้อ อะไรใน Amazon ซื้อพวกกาแฟดริปหรืออะไรก็ส่วนหนึ่งก็จะได้ไปช่วยคนที่ มีประสาทหูที่ไม่สมประกอบนะครับผมนะฮะ มันมันจะแฝงอยู่ในธุรกิจต่างๆนะครับผม อันดับที่สี่ อันดับที่หกก็คือธุรกิจเกี่ยวกับพวกสัตว์เลี้ยงนะครับนะฮะ ธุรกิจนี้ค่อนข้างที่น่าสนใจมากเลยนะครับผม เพราะว่ามันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องอาหารสัตว์นะครับ ขนมสัตว์นะครับ ชมพูสัตว์ แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็เป็น เอ่อพอดี มองไม่เห็นอยู่นะฮะ แต่ว่าธุรกิจนี้มีการเติบโตค่อนข้างสูง พวกเกี่ยวพวกอาหารสัตว์ทั้งหมดนะครับผม นะฮะ ก็ ขอให้อ่าทาง ได้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมนะฮะเริ่มจากพี่สมชายได้เลยครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับที่บีที่แชร์นะครับ ก็คือว่า เราก็ต้องดูว่าตอนนี้มันมีธุรกิจอะไรบ้างที่ เป็นธุรกิจที่ ทันกับยุคปัจจุบันนะครับ ก็คือซึ่งดูดูแล้วตอนนี้ เกี่ยวกับพวกพวกเรื่องธุรกิจเรื่องของการทำความสะอาด กับเรื่องพวกสัตว์เลี้ยงคือสองกลุ่มนี้ค่อนข้างจะน่าสนใจเราก็ต้องดูว่าเราจะมีช่องว่างมีโอกาสที่จะ ทำให้ ลูกค้ากลุ่มนี้เข้ามา เพื่อที่ในการเพิ่มยอดขายครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับก็ขอบคุณพี่สมชายมากเลยนะครับก็เดี๋ยวเสริมนิดนึงจากฟังจากพี่สมชายมาก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยพูดมาสักหนึ่งธุรกิจก็ได้ นะฮะเช่นพี่สมชายเขาบอกเออธุรกิจทำความสะอาดอะไรประมาณนี้นะครับโอเคครับอ่าคุณป๊อกครับ
ครับก็หกสสุขภาพสะอาดสารสนเทศขนส่ง สังคมแล้วแล้วก็สัตว์เลี้ยงครับ ก็อ่าจริงๆเทรนด์พวกเหล่านี้มัน มันก็มีมีมาสักระยะหนึ่งแต่ตัวโควิดอ่ะเป็นตัวเร่งที่ให้เติบโตอย่างก้าวกระโดด ครับก็ที่คุณพีบอกว่าให้ให้หาธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจแหละครับ เอ่อ สุขภาพอาหารอาหารที่เกี่ยวกับสุขภาพครับ จริงๆมันมีมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าตอนนี้มันเป็นตัวเร่งโควิดครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผมอ่าต้นครับเชิญครับ อ่าต้นครับ
ครับผม ครับผมในส่วนของผมคือธุรกิจที่ช่วงนี้ที่ที่มันมีนะช่วงโควิดพอดีของผมก็เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ครับผมลูกค้านาวาเทคนะครับผมก็ยังมีสั่งสองสามล็อตเดือนเว้นเดือนอย่างเงี้ยของผมมีบ้างแล้วอ่า สิ่งที่อยากต้องการตอนตอนนี้ที่กำลังค้นหาอยู่ก็คือธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมใบกระท่อมเนี่ยครับผมขอบคุณครับผม
โอเคครับโบครับเชิญครับ
ของโบที่เห็นแล้วก็จับต้องได้เลยก็จะเป็นพวกสารสนเทศอะค่ะโบมองจากอย่างช่วงโควิดอะค่ะมีคนโทรมาถามพี่บอลที่เป็นเกี่ยวกับพวกอาจจะเป็นคนแก่หรือเป็นคนที่ใช้เทคโนโลยีไม่เก่งมากเงี้ยค่ะในหมู่บ้านอะ คือพวกเนี้ยเขาเขารู้ว่าเขาออกไปไม่ได้หรืออะไรเงี้ยเขาจะโทรมาขอความความรู้แล้วก็ช่วยดูให้หน่อยอะไรเงี้ยจริงๆกำลังมองว่าเออมันก็เป็นโอกาสนะแต่ก็ยังนึกไม่ออกว่าจะจะไปต่อยอดยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่รู้สึกว่าทุกคนก็ให้ความสนใจกับกับธุรกิจนี้อะไรเงี้ยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมออฟครับเชิญครับ
ค่ะของออฟก็จะเป็นอันนี้ก็ อ่าในส่วนของธุรกิจ ที่ออฟอ่าเห็นชัดๆส่วนมากจะเป็นอ่าเรื่องของสุขภาพที่เออคือแบบเอ้ยในยุคโควิดนี้เราก็ต้องหาอาหารเสริมหาวิตามินหานู่นนี่นั่นมากินเสริมสุขภาพนะดูแลสุขภาพแล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งที่ค่อนข้างเห็นได้ชัด จากส่วนตัวก็คือสัตว์เลี้ยง คือ คนยุคโควิดเนาะมันอยู่บ้านมากขึ้น work from home กันเยอะขึ้นมันก็จะมีพวกน้องหมาน้องแมวเอาเข้ามาเลี้ยงมากขึ้นตอนนี้ก็เลยเริ่มเห็นเพื่อนๆเริ่มมีหมางอกแมวงอกจากหนึ่งตัวเริ่มเป็นสองตัวสามตัวเออมันก็เลยแบบไอ้พวกอาหารแมวชุดเสื้อผ้าอะไรต่างๆพวกของน้องหมาน้องแมวมันเริ่ม ขยายเพิ่มมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะพี่วี
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับในส่วนตัวผมผมคิดว่าก็น่าจะธุรกิจน่าจะมาแรงก็คือเอ่อพวกอาหารแล้วก็ อาหารแล้วก็พวกอาหารสัตว์ที่น่าจะมาแรงที่สุดเพราะว่าขนส่งอะไรมันก็มันก็ค่อนข้างเยอะแล้วครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอสรุปเท่านี้ครับสวัสดีครับ